สวัสดีครับพี่น้องมาครับวันนี้ได้แกงป่ามาสู่พี่น้องครับผม ของต้นฟื้นจากไข่วัดพี่น้องเอ้ย ตอนป่ามาครับ ป่าโลมาหน่อย <laughs> พ่อแม่นได้ครับ ไอแต่ว่าก็อยากกินพี่น้อง น้ำไม่ดวง มันก็เขาจ้าครับผมโทษครับ มื้อนี้ก็ลอยเลยไปทั่วละ <laughs> ข้าวเจ้า อืม อย่างบ้านๆพี่น้อง อืมน้ำใหม่ตำผักไง มันตะไคร้ ไอ มันจะไอตื้มมุ้มัน จะยา เอาน้ำใหม่พี่น้อง อืม เสียขยับ เนื้อปลาขาวจนพูนพี่น้อง อืม ตะไคร้พี่น้องเอ้ย ไคร้แล้วก็อยากสดน้ำมันห่อน ลองคอดีครับผม มันอยู่จานเดียว แต่อิ่มน้ำ แซ่บครับ แกงปลาเส้นมีสุ่ม แต่ก็เผ็ดนิดนึงนะฮะ ข้าวเหนียวก็มีพี่น้องแต่ว่า ไม่อยากครับ ข้าวเจ้า ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนพี่น้องเอ้ย พากันดูแลสุขภาพด้วยครับเด้อ คนเป็นหลายพี่น้องไข้หวัด ให้กินบ่เผ็ด กับบ่ส่วงบ่เศร้า จะเป็นแนวไหน มันเป็นแซ่บๆพี่น้อง ตอนใหญ่ดีสะใจครับ หน่อไม้ คืออยู่ร้านพี่ยุ่งครับผม ใครสนใจแวะได้นะจ๊ะ อืม ว่ามันจะไอตื้มหรือว่าจะเศร้านะบาดนี่ ของฮอนคอวับวับแต่ก็แซ่บแซ่บ อืม เสื้อกะรีดแต่ว่าพับไว้มันหยับพี่น้อง โอเคครับผม มันเผ็ดเกิน ได้ก็แซ่บ จบคลิปไปสักนี้ครับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับบ๊ายบายครับ